สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกัน เพื่อนรักคงไม่นานนัก ถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดิน ผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังอยู่ทั้งทาง Spotify และ YouTube นะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับรายการใต้โต๊ะนักข่าวค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ฮอตฮิตมากในช่วงประมาณ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย 3 คนที่หายตัวไปนะคะ โดยมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นการบังคับให้สูญหายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมกับเราในวันนี้ค่ะ คือคุณปิยนุชโคตรสารค่ะ เป็นผู้อำนวยการ Amnesty ประเทศไทยค่ะ คือเราอยากจะคุยกับเรื่องผู้ลี้ภัยแล้วก็การบังคับให้สูญหายนะคะ ว่ามันมีความหมายยังไงบ้างแล้วอนุสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง แล้วก็ในประเทศไทยเองเนี่ยกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไง มีอุปสรรคอะไร มันคืบหน้าไปถึงไหน แล้วมันแบบ มีประโยชน์ต่อผู้ลี้ภัยไหมกฎหมายในบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ โอเค งั้นเราเข้าสู่ช่วงคำถามกันเลยนะคะ คำถาม101เลย
ขอเริ่มจากพื้นฐานที่สุดเลยอย่างที่ว่าการบังคับสูญหายคืออะไรค่ะ
คือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าการบังคับสูญหายแล้วก็ การสูญหายใช่ไหมคะเราแยกได้ง่ายๆเลยถ้าเกิดการบังคับสูญหายเนี่ยเกิดขึ้นจาก เจ้าหน้าที่รัฐนะคะแล้วก็คือทำให้คนคนนั้นจากที่เคยอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นหรือมีตัวตนอยู่เนี่ยก็คือหายไปจากที่เป็นอยู่นะคะ จะไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเกิดจากการสั่งการหรือกระทำการใดๆก็คือเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะซึ่งมีการปกปิดชะตากรรมไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงส่วนการสูญหายนี่ก็คืออย่างที่บอกค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐแต่ว่าอาจจะเกิดด้วยเงื่อนไขหรือเป็นโรคความจำเสื่อมหรือว่ามีเหตุที่ทำให้หายไปอะค่ะ
แล้วอย่างคำว่าอุ้มหายกับการบังคับให้สูญหายนี่มันคือคำคำเดียวกันไหมคะ
คำว่าอุ้มหายก็คือเวลาเราพูดคำนี้มันจะเป็นที่รู้กันนะคะว่าเป็นการกระทำเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐเกิดขึ้นค่ะ
อ๋อเป็นอารมณ์แบบคำไม่เป็นทางการของการบังคับให้สูญหายอะไรอย่างนี้ไหม
ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ค่ะ
อันนี้และอย่างนี้ก็คือต้องหายเลยหายสาบสูญไปเลยอย่างสมมุติว่าเคสที่เราเคยได้ยินว่ามีการเอาคนเข้าค่ายทหารไป7วันติดต่อใครไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่นับ
อันนั้นน่ะถือว่าเป็นการ เป็นการใช้อำนาจโดยพลการนะคะ ซึ่งการใช้อำนาจโดยพิเศษโดยพลการเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการทรมาน หรือการอุ้มหายเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตด้วยก็ได้ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในช่วง 7 วันที่โดนควบคุมตัว แล้วก็ถ้าเกิดจะควบคุมเกิน 7 วันนะคะ ทางการจะต้องแจ้งให้กับทางครอบครัวทราบด้วยค่ะว่าแจ้งเหตุผลหรือต้องบอกความจริงด้วยว่าเป็นเพราะอะไรทำไม
ก็ถือว่ามันไม่ใช่การบังคับให้สูญหายเนาะแต่เป็นแค่การ
คือเป็นการใช้อำนาจโดยพลการแต่ว่าก็ถือเป็นการละเมิดสิทธิที่ค่อนข้างร้ายแรง
อืมอืม
คือหมายถึงว่าถือว่ามันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิที่ร้ายแรง เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า 7 วันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้าเกิดสมมติให้ลองยกตัวอย่างเคสที่เห็นชัดว่ามันคือการบังคับสูญหายแน่ๆในไทยอะค่ะมีเคสไหนบ้างคะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับนักปกป้องสิทธิ์หรือคนที่ทำงานเคลื่อนไหวเรื่องสังคมอะค่ะที่ค่อนข้างโดดเด่นหน่อย แล้วก็ที่เกิดขึ้นของ Amnesty ตอนนี้มีการรณรงค์ก็คือของคุณบิลลี่นะคะคุณพรจี ที่เคลื่อนไหวให้กับชุมชนของเขา ซึ่งเป็นคุณบิลลี่เป็นชุมชนผู้นำชุมชนกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็มีลูก5คน แล้วก็ ตั้งแต่ปี 2557 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนมีครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเขาอะนะคะ ของเคสของคุณบิลลี่เนี่ยเราก็ทำมายาวนาน แล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็คือต้องโดนเคสไม่รับการ สืบสวนต่อ เพราะว่าหลักฐานไม่พอ แต่ว่าปัจจุบันก็คือปีที่แล้วเนี่ยก็คือ DSI รับเคสนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีการสืบสวนต่อ แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ Amnesty ทำมาตลอดมาก็คือของคุณทนายสมชายนิรภัยจิตนะคะ ก็เป็นเวลาก็10 กว่าปีมาแล้ว เราก็ยังทำอยู่แล้วเราก็ มีการลงชื่อ change.org ด้วยนะคะ ที่ดังๆที่เป็นแบบว่าระหว่างประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเราก็คือคุณสมบัติสมพรที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน อันนี้ก็ตั้งแต่ ปี 2555 นะคะ ก็คือครั้งสุดท้ายมีคนเห็นเขาที่สี่แยกไฟแดง แล้วก็มีการ มีหลักฐานว่าเขาโดนเจ้าหน้าที่เรียกตัวขึ้นรถไป นะคะ อันนี้เขาก็เคลื่อนไหวให้กับเรื่องของเรื่องเขื่อนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ลาว แต่ว่าถ้าย้อนไปเมื่อหลายหลายปีเนี่ยแบบในยุคของรสช.เลยอะค่ะ ก็จะเป็น คนที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของ สิทธิแรงงานก็คือชื่อคุณธนงโพอ่านนะคะอันนี้อยู่ในยุคแบบปี 2531 ถึง 34 ก็คือเขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวในเรื่องของสิทธิค่าแรงงานต่างๆ สวัสดิการต่างๆ ซึ่งในยุคนั้นก็คือถือว่าเขาก็ค่อนข้างท้าทายกับอำนาจมาก มีคนเรียกเขาว่า หมูชนปังตอด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาท้าทาย อำนาจรัฐอย่างมากในการเรียกร้องสิทธิ์แต่ว่าเขาก็สูญหายไปตอนน่าจะปี34อะค่ะที่หายไปก็หลายปีมาแล้วค่ะจนตอนบัดนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรม อันนี้ก็เป็นเคสที่สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงในฐานะคนทั่วไปอะค่ะที่เขาไม่ได้เป็นนักต่อสู้ปกป้องสิทธิ์ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อรัฐหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะมองเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขาได้ยังไงคะมันมีมุมมองไงบ้าง
คือถ้าเอาจากภาพใหญ่ๆนะคะ แน่นอนถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา เราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกที่จะอินมากเพราะเราอาจจะไม่ใช่ครอบครัวของผู้เสียหายใช่ไหมคะถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นครอบครัวของเราหรือเป็นคนที่เรารู้จักอันนี้ก็จะมีผลแน่นอนหรือถ้ามองในแง่ของ การปกป้องคุ้มครองของรัฐนะคะรัฐมีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของคนใช่ไหมคะแต่เนี่ยการกระทำนี้เกิดขึ้นจากรัฐเอง มันจะเอาอะไรมาการันตีถึงความปลอดภัยในชีวิตเราได้แล้วก็มันถือว่าเป็นถ้าในเชิงกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยคือเป็นการละเมิดสิทธิอย่างขั้นร้ายแรงเลยนะคะแล้วก็ เหมือนกับเป็นการกระทำที่บอกว่าทำให้คนหวาดกลัวค่ะว่าอ๋อ ถ้าคนนี้ มีโปรไฟล์ มีแบบว่าเรียกร้องลุกขึ้นมาเรียกร้องให้คนอื่นแล้วโดน มันก็จะทำให้เกิดความหวาดกลัวกับคนอื่นๆใช่ไหมงั้นคนอื่นก็คือถือว่าเป็นการแสดงความรุนแรงเชิงสัญลักษณ์ที่ปิดปาก คนอื่นๆไม่ให้กล้าขึ้นมาท้าทายหรือเรียกร้องความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะคะหมายถึงว่า ไม่มีใครที่จะกล้าขึ้นมาเพราะถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างนึงเพราะฉะนั้นก็อยากให้คนทั่วไปมองว่าเนี่ยมันคือรัฐมีหน้าที่ที่จะคุ้มครองแต่ว่าเป็นผู้ละเมิดสองก็คือมันเป็นความรุนแรงที่ อย่างมากเป็นการละเมิดสิทธิที่รุนแรงแล้วก็เป็นการขู่อย่างหนึ่งไม่ให้ใครลุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาเพราะว่ากลัว แล้วต่อไปเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นจะมีใครกล้าพูดเพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้อำนาจรัฐหรือคนที่มีอำนาจทำอะไรก็ได้ แล้วถึงวันนั้นมันก็จะมีผลกระทบกับพวกเราทุกคน
แต่อย่างถ้าสมมติมอง3เคสล่าสุดอะค่ะที่เป็น3คนลุงสนามหลวงแล้วก็สหายข้าวเหนียว ม่วงแล้วก็ยังบัตรที่หายตัวไปอะค่ะคือสิ่งที่3คนนี้เขาลุกขึ้นมาทำมันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่คนอื่นสนใจอะค่ะ มันไม่ได้มีแบบส่วนได้ส่วนเสียกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ถูกทำให้ถูกบังคับให้สูญหายเหมือนกัน อันนี้เนี่ยมันยิ่งแบบรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับคนทั่วไปเลยไหมคะ
ถ้าจะมองในแง่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะคะก่อนอื่น มันเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวมากๆเลยนะคะคือตัวเขาเองแน่นอนประเด็นที่เขาเรียกร้องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ทุกๆคนต้องสนใจ ใช่ไหมคะแต่เขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาในการแสดงออกแล้ววันหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องหนีลี้ภัยไปแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือมันเป็นเรื่องของนอกกฎหมายอะค่ะเราไม่รู้เลยตอนนี้คือ Amnesty ก็เรียกร้องให้มีการพิสูจน์ความจริงจนบัดนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่มีการรับผิดชอบหรือว่าแสดง ในความจริงจังในการพิสูจน์ ความจริงทั้งไทยหรือทั้งเวียดนามเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเกิดเป็นพี่น้องหรือเป็นคนในครอบครัวเราขึ้นมาอันนี้ก็คือผู้เสียหายนี่มีผลกระทบอย่างหนักแต่ถ้ามองเป็นคนอื่นนะคะมันเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวมากนะคะใครสักคนก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการแสดงออกต้องโดนจับต้องลี้ภัยแล้ววันหนึ่งแทนที่โอเคถ้าเกิดคุณโดนจับคุณต้องลี้ภัยคุณก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่นี่มันคือเป็นเรื่องของไม่รู้ว่าชะตากรรมเลยว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่มีแม้กระทั่งความจริงจังในการที่จะสอบสวนหรือว่าแจ้งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทราบเลยหรือประชาชนทราบเลยอันนี้มันเป็นการสร้างความหวาดกลัวอย่างหนึ่ง
มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะ ก็คือคุณมุทิตาเชื้อช่างค่ะ เป็น นักข่าวที่คลุกคลีกับประเด็นทางด้านผู้ลี้ภัยและมาตรา 112 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มายาวนานมากค่ะ ก็จะมีประสบการณ์ได้แบบว่าทำความรู้จักกับกลุ่มคนเหล่านี้อยู่บ้างนะคะ
อันที่จริงก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ แต่ว่าพอทำข่าวมาสักระยะหนึ่ง ช่วงตั้งแต่ความขัดแย้ง เหลืองแดงยังเพิ่งเกิดใหม่ๆตั้งแต่ปีรัฐประหารปี 2549 เนี่ย ก็เลยได้เห็น movement ได้เห็นการเคลื่อนไหวของนักกิจกรรมทางการเมืองค่อนข้างเยอะ แล้วก็ 3 คนนี้เนี่ย ก็ ที่ลี้ภัยเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า มันมีพัฒนาการ ของความคิด มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วแบบรุนแรง คือถ้าใครทราบเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า ผู้ลี้ภัยทางการเมืองไทยเนี่ยโปรโมทแนวคิดอะไรที่ค่อนข้างจะ รุนแรงอย่างน้อยต่อรัฐนะคะ หรือว่าเป็นภัยต่ออย่างน้อยต่อรัฐอะไรเงี้ย แต่ว่าในประเทศอื่นก็อาจจะมองว่านี่เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่จะพูดถึงระบอบ รูปแบบต่างๆของการปกครองของพลเมืองที่อยากจะเห็นสนทนาได้เถียงได้ กระทั่งก่อตั้งเป็นกลุ่มเป็นเรื่องเป็นราว ทำเว็บไซต์โปรโมทแนวคิดตัวเอง เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดามากในที่อื่น แต่ว่ารัฐไทยไม่อนุญาตเช่นนั้น คือพูดให้ตรงไปตรงมาตรงประเด็นที่สุดก็คือว่าเขามีแนวคิดที่จะ โปรโมทเรื่องของรูปแบบการปกครองที่เป็นสหพันธรัฐนั่นเอง คือรู้สึกว่าการเป็นรัฐเดี่ยวแบบนี้ อาจจะไม่เหมาะสมหรือว่าไม่แก้ปัญหาบางประการ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยกับเขาอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้ ประเด็นก็คือ 3 คนนี้หายตัวไปและเราก็ สืบค้นประวัติย้อนหลัง รวมถึงได้เห็นเองจากการทำงานข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าพัฒนาการทางความคิดของนักเคลื่อนไหว ทางการเมืองของไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้โผล่ขึ้นมาแบบรุนแรงหรือว่า radical แบบนี้ตั้งแต่ต้น อย่างคุณลุงสนามหลวงเองที่เขาเรียกกันเป็นชื่อเรียกที่ ใช้สำหรับการจัดรายการทาง YouTube นะคะ ซึ่งคนก็ดูเยอะเหมือนกัน ลุงสนามหลวงเองเนี่ยเคลื่อนไหวตั้งแต่ปี 47-48 ช่วงที่มีกระแสพันธมิตรประชาชนเพื่อ Prachatai ออกมาต่อต้านล้มคุณทักษิณอันเนี้ยเขาอยู่เชียร์คุณทักษิณ แล้วก็โปรโมทเรื่องการเลือกตั้งอย่างหนักช่วงนั้นนะคะแล้วก็มีการฟ้องศาลรัฐธรรมนูญซึ่งได้ยุบพรรค หลายระลอกหลายครั้งเขา วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนนิติราษฎร์จะวิจารณ์ แล้วก็ลงมือฟ้องด้วยเพียงแต่ว่าตอนนั้นการความมันเป็นความแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทางการเมืองมันทำให้เวลาพูดกันเรื่องหลักการเนี่ยมันก็ไม่ถูกสนทนากันแบบปัญหาหลักการ มันก็แปะป้ายเลยว่านี่คือฝ่ายนั้นเพื่อจะล้มฝ่ายนี้โจมตีกันไปมาแล้วก็จากการสืบสอบถามการไฮปาร์ค ของ สนามหลวงเนี่ย สมัยนั้นเขาก็ไฮปาร์คที่สนามหลวงนั่นแหละ เป็นกลุ่มย่อยๆก่อนจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยซ้ำเนี่ยพบว่าหลายต่อหลายคนยืนยันตรงกันว่าเขาพูดจาเป็นวิชาการมาก และน่าเบื่อ วิชาการและน่าเบื่อต้องเอาเก้าอี้มานั่งคู่กันกับ คุณลุงอีกคนนึงซึ่งเป็นสหายเก่าแล้วก็วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์การเมืองกัน อย่างเป็นวิชาการและน่าเบื่อพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองมันเกิดอะไรขึ้นมันดันคนพวกเนี้ยไปจนสุด ทางได้ยังไงแล้วกลายเป็นคนที่มีความคิดรุนแรงแบบที่รัฐต้องจัดการขนาดนั้นได้ยังไงอันนี้เป็นโจทย์ที่สังคมไทยเราคิดว่าต้องทบทวนเหมือนกันนะคะ คนก็จะถามว่าอ้าวแล้วสนามหลวงกับ3คนนี้ลี้ภัยเพราะอะไรก็มันก็เป็นปัญหาเดิมๆของการใช้มาตรา 112 ซึ่งในยุคหลังนี้เด็กรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะน้องๆใน Twitter เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารว่าเมื่อก่อนมันใช้กันรุนแรง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้เล่นกันเรากับว่ามาตรา112ไม่มีอยู่จริงอะค่ะ
ก็คือ ใช่ สำหรับคนที่เคยผ่านยุคนั้นมาก็จะแบบ เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันในการวิพากษ์วิจารณ์คือเพดานการวิพากษ์วิจารณ์มันเปิดมากขึ้น แต่ว่าเมื่อย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วมาเนี่ย พูดนิดนึงก็เข้านะ หมายถึงว่าการจะวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆเนี่ยทำได้เฉพาะ นักวิชาการที่พูดจาอย่างระมัดระวังเท่านั้นวิจารณ์การเมืองในทางโครงสร้างนะคะสถาบันการเมืองต่างๆรวมถึงสถาบันกษัตริย์ด้วยก็ตามหรือว่าการตั้งคำถามการสงสัยอย่างเงี้ยก็โดนก็มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นการใช้มาตรานี้อย่างหวานแห เนี่ยมันก็ส่งผลให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่พูดไม่ได้แรงมากหรือความคิดไม่ได้แรงมากในตอนแรกเนี่ยต้อง หนีหายไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้คือไม่มีพื้นที่ที่เขาจะยืนได้เนี่ยแล้วมันก็เหมือนกับบีบให้ต้องหลังพิงฝาแล้วก็ทำอะไรที่มันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นถ้าได้ฟังผู้อำนวยการจาก AI จะเรียกพี่นุช
เรียกพี่นุชก็ได้ค่ะ
ถ้าได้ฟังพี่นุชอธิบายอะค่ะว่าความที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยในการหายตัวแล้ว การเรียกร้องเนี่ย มันเคยมี ผลตอบรับหรือ response จากทางการที่มันดีไหมคะหมายถึงว่าเขามีคำตอบให้บ้างไหมในเคสต่างๆที่ AI ทำมาหรือแม้กระทั่ง3เคสล่าสุดที่มันเกี่ยวพันกับการเมือง หรือว่ามันมีช่องทางไหนที่จะกดดันให้เขาต้องตอบเขาต้องสืบ ให้ภาคประชาชนรู้อะไรเงี้ย
คือเราต้องทำงานกับสื่ออย่างมากเลยอะค่ะ เรามีการทำงานอย่างหนักกับภาครัฐนะคะเพื่อจะเรียกร้องแต่ว่า ถ้าในแง่ของเคสเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแบบขอเข้าพบ ในการที่จะแบบขอคุยเลยอะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่ใช่แต่ก็ไม่ใช่เราคนเดียวที่เป็นคนเคลื่อนไหวเรื่องนี้ในภาคประชาสังคมเนี่ยมีหลายองค์กรมากนะคะที่ทำด้วยกัน แล้วก็เราก็คิดว่ามันก็มีผลอยู่บ้างอย่างเช่นเคสของคุณ บิลลี่ที่เราพยายามพูดหลายๆครั้งทุกครั้งที่จะมีประชุมกับเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆเนี่ยก็จะพูดย้ำเวลาประชุมไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็ตามก็จะต้องเลี้ยวมาเรื่องนี้ เราก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้สามารถพิสูจน์ได้ว่าเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือเคสเขาได้รับรองจากของ DSI ใช่ไหมคะอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างอะไรแต่เราคิดว่าปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของสื่อที่จะต้องทำงานด้วยกันที่ต้องคอยลงเรื่องนี้เสมอๆเพื่อไม่ให้มันโดนลืมไปแล้วก็ ที่สำคัญก็คือการที่โดนจับตามอง ของคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งประชาคมโลกเองค่ะ ว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ตรงไหน มีประเด็นเรื่องอะไรบ้างสำหรับเคส3คนเนี่ยก็จริงๆแล้วก็เป็นเคสที่ค่อนข้างสะเทือนใจหรือเขาเรียกว่าสะเทือนขวัญหรือตกใจกันอย่างมากค่ะอันนี้เนี่ยเราก็พยายามตั้งคำถามตลอดเวลานะคะ คือเราก็ต้องการให้มีการพิสูจน์ความจริงแล้วเราก็ยังจะต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็ คิดว่าไม่อยากให้ลืมหรือหายไปอะค่ะก็ต้องช่วยกันเพราะว่า ในโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยผ่านเส้นทางของความขัดแย้งมายาวนานในช่วงระยะหลังเนี่ยแล้วก็ คนก็จะตัดสินกันเสมอว่าถ้าเกิดไม่เห็นตรงก็ต้องคืออยู่ฝ่ายตรงข้ามจริงๆแล้วถ้าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนี่ยเรื่องของความขัดแย้งหรือการเห็นต่างเนี่ยก็เป็นธรรมดา แต่ว่าเราจะอยู่ในสังคมด้วยกันยังไงที่มีการรับฟังแล้วก็สามารถสื่อสารออกมาได้อย่างโดยไม่มีความหวาดกลัวซึ่งตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วอย่างที่คุณปลาบอกจริงๆแล้วสิ่งที่เขา ก่อนที่พวกเขาจะหนีไปเนี่ยก็คือก็ยังไม่ได้ถึงขนาดพูดขั้นรุนแรงมากแต่ก็คือต้องไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาตอนนี้คือเรายังไม่รู้แม้กระทั่งชะตากรรมของเขาเป็นยังไงเราไม่รู้เลยว่าเทรนด์หรือสถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ตั้งแต่ปี62มาเนี่ยมันก็เริ่มได้ยินเคสเหล่านี้แล้วเนี่ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเล่าย้อนไปก็คือคงต้องเล่าย้อนไปว่าก็ตั้งแต่เดือนธันวาของปลายปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ที่เป็นคุณสุรชัย แซ่ด่านกับอีกสองคนที่ต่อมาก็พบศพของสองคนจนคุณสุรชัยเนี่ยยังหาไม่เจอ
ค่ะ
แล้วต้องบอกด้วยว่าศพของสองคนนี้ก็ มีสภาพศพที่น่ากลัวมาก
อืม
ค่ะก็เนี่ยค่ะมันก็เป็นเราก็ต้องการให้มีการพิสูจน์ความจริงเกิดขึ้นถึงแม้ว่าข้อหนึ่งก็คือการที่คนลี้ภัยไปเนี่ยเพราะว่ารู้สึกเสี่ยงหรือไม่ปลอดภัยในชีวิตเขาก็ไม่ควรที่จะต้องถูกส่งกลับมาในพื้นที่ที่ทำให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตเขานะคะตามหลักการการไม่ส่งกลับแต่นี่มันคือเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้กระทำแต่จริงๆแล้วมันคือหน้าที่ของรัฐที่จะต้อง มีการสืบสวนสอบสวนหรือนำความจริงมาให้ประชาชนได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเขาจะเห็นต่างหรือเขาจะอยู่ส่วนไหนหรือเขาจะเป็นผู้นำของแนวความคิดไหนก็ตามเขาก็คือคนคนหนึ่งที่ควรจะได้รับความยุติธรรมตรงนี้
เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็มีความขัดแย้งกันของรัฐเองอะค่ะเพราะว่ารัฐเองเป็นคน บังคับให้สูญหายแต่ว่าในขณะเดียวกันรัฐก็ต้องทำหน้าที่สืบสวนการสูญหายนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณก็ต้องดูว่ามีกติการะหว่างประเทศอะไรคุณทำอะไรไว้อะค่ะคุณได้ยอมรับกติการะหว่างประเทศอะไรไว้ คุณก็ต้องทำตามบรรทัดฐานอันนั้นนะคะ
ทีนี้เลยอยากรู้เลยค่ะว่ากติการะหว่างประเทศที่รัฐไทยทำกับ ต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดในตัวนี้ค่ะก็คือปี55เดือนมกราคมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็คือลงนามอนุสัญญาระหว่างประเทศนะคะ ว่าด้วยการคุ้มครองมิให้บุคคลถูกบังคับมิให้สูญหายคือเป็นการแสดงเจตนารมณ์นะคะแต่ในแง่ปฏิบัติเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้อะไร แล้วก็ทาง Amnesty ร่วมกับภาคประชาสังคมก็พยายามทำงานกับกระทรวงต่างประเทศขอโทษนะคะทำงานกับกระทรวงยุติธรรมในการร่างที่เราได้ยินกันอย่างโด่งดังก็พรบทรมานใช่ไหมคะ ก็พยายามร่างแล้วก็ผลักดันมาตลอดนะคะ แต่ปีที่แล้วเนี่ย Amnesty กับ ICJ ก็เปิดออกจดหมายเปิดผนึกเพราะว่าเราพบว่าในร่างที่เราพยายามผลักดันเนี่ยเขาตัดส่วนที่สำคัญออกหลายประเด็นมากที่มันไม่ตามกับ มาตรฐานของสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะคะเช่นเรื่องของถ้ามีผลกระทบกับผู้ลี้ภัยการไม่ส่งกลับค่ะ ไปในที่พื้นที่อันตรายหรือเสี่ยงแก่ชีวิตเขาก็ตัดตรงนี้ออก หรือแม้กระทั่ง ขอบเขตของการเอาผิดของผู้กระทำผิดนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะไม่ควรที่จะเอาผิดแค่ผู้ที่กระทำหรือเจ้าหน้าที่ที่กระทำควรจะเอาผิดผู้บังคับบัญชาหรือคนที่มีส่วนรู้เขาเรียกว่าสมรู้ร่วมคิดด้วยแล้วก็ในสถานการณ์เช่นสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่ควรที่จะยกเว้นที่จะไม่ใช้ก็คือควรจะใช้ทุกสถานการณ์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เรื่องของที่จะต้องนำข้อมูลมาพิจารณาดำเนินคดีอะค่ะถ้ามีการทรมานเกิดขึ้นก็คือไม่สามารถที่จะนำข้อมูลนั้นมาประกอบการพิจารณาคดีได้ก็คือ มีประเด็นสำคัญสำคัญทั้งนั้นที่เขาตัดออก
แล้วมันเหลืออะไรล่ะคะน่ะ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ ซึ่งตอนนี้ก็ยังค้างเติ่งอยู่ เราก็เลยไม่รู้ เพราะว่ามันมีข่าวลือว่า จะมีการผ่านสนช.แต่ก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ มันก็มีการตั้งคำถามว่า อ้าว ทำไมไม่ให้ผ่านไปเลยล่ะ แล้วค่อยมาแก้ แต่เราไม่รู้เลยว่าผ่านแล้วจะมีการแก้ตามนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราพยายามผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้เพื่อมีการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ แต่นี่ส่วนที่สำคัญที่โดนตัดออกนี่คือมีผลกระทบกับสิทธิมนุษยชนทั้งสิ้นทั้งปวง
เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วไม่มีกฎหมายระดับพรบที่จะคุ้มครองหรือว่าเอาผิดรัฐ
ก็ยังมีใช่ค่ะ คำว่าลอยนวลพ้นผิดก็ยังเกิดขึ้นอยู่
แล้วอย่างนี้เราสามารถใช้กลไกระหว่างประเทศอะไรกดดันรัฐได้บ้างไหมอะคะ
ก็คือมันก็จะมีการตั้งคำถามมันจะมีกระบวนการ ที่จะทบทวนต่างๆนานาเกิดขึ้นอย่างเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็เป็นUPR ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะมี การเนี่ยค่ะต้องใช้แบบพวกถึงรอบการทบทวนหรือการตั้งคำถามจากประชาคมโลกเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่อยากให้แบบ ทำประเทศไทยทำเพื่อว่าเหมือนกับเป็นส่งกันบ้านว่าโอเคฉันทำแล้วนะเพื่อที่จะตอบสังคมโลกได้ไม่ให้อายแต่แบบอยากให้มันเกิดการปฏิบัติจริงๆมากกว่าโดยในช่วง ที่มีการพยายามจะฟอร์มรัฐบาลใหม่นี้นะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะฟอร์มได้หรือได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยสิ่งที่ Amnesty ทำก่อนหน้านี้ในช่วงเลือกตั้งก็คือเราพยายามจะผลักดัน Human Rights Agenda คือ agenda ต่างๆที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่อง Human Rights โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ให้กับพรรคการเมืองต่างๆถ้าเกิดคุณได้เป็นรัฐบาลหรือคุณเป็นฝ่ายค้านเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องเอาไปพิจารณา
ได้รับเสียงตอบรับที่ดีไหมคะจากพรรคการเมือง
ก็ตอนที่ช่วงก่อนเลือกตั้งค่ะก็เชิญไป6พรรคหลักๆก็ มากันเกือบทุกพรรค5พรรคค่ะยกเว้นพลังประชารัฐไม่ได้มาค่ะแต่ว่าเชิญไปแล้วนะคะค่ะแล้วทุกพรรคก็มาแสดงเจตจำนงต่างๆเราก็จะคอยติดตามค่ะว่าตกลงจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็คือ ก็ให้มีการฟอร์มดูซะก่อนว่าผลการฟอร์มจะเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้แต่ว่าเราก็ต่อให้รัฐบาลหรือไม่มีรัฐบาลรัฐบาลเปลี่ยนผ่านเราก็ยังจะเรียกร้องเรื่องนี้อยู่ต่อไป
มันก็คงต้องเป็นปัญหาที่แบบสังคมมันต้องจับตาเนาะคือมันจริงๆแล้วมันไม่ได้ไกลตัวเพราะว่าสมมุติถ้าเอาเคสล่าสุดอะมันเป็นเคสของการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง และ ใครๆก็แสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้และใครๆก็โมโหได้ใครๆก็ไต่ระดับได้ใครๆก็มีพลวัตทางความคิดได้แล้วก็คนนั้นก็อาจจะเป็นเราเองนี่แหละหรือไม่ก็เป็นเพื่อนเราเป็นญาติเราเป็นใครต่อใครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการจัดการกับ ความเห็น อันนี้มันเป็นแบบเบสิกขั้นพื้นฐานว่าคุณจะจัดการกับความเห็นที่มันต่างจากคุณยังไง แล้วก็ถ้าเกิดจัดการแบบนี้นะ จัดการแบบที่มีศพลอยในแม่น้ำโขง แล้วเสาปูนซีเมนต์อยู่ในท้องโดยที่คนไม่รู้สึกอะไรเนี่ยนะ มันก็จะเป็นมาตรฐานหนึ่งในสังคมอะไรเงี้ยก็ต้องถามว่ายอมรับแบบนั้นได้ไหม ในระหว่างที่กฎหมาย ก็ยังไม่ผ่าน ยังไม่มีเครื่องมือที่เป็นรูปธรรมที่จะช่วยเรื่องพวกนี้
ถ้ารัฐบาลเนี่ยต้องการจะพยายาม มีภาพพจน์ว่ามีความเสถียรภาพแล้วอะค่ะ แบบว่ามีการฟอร์มหรืออะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยเพื่อโชว์ชาวโลกอะแต่คุณจะไม่มีเสถียรภาพได้เลยถ้าเกิดคุณยังไม่แก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนหรือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างร้ายแรงอย่างนี้เกิดขึ้น
ฝากบอกรัฐบาลว่าทั่วโลกจับตาอยู่
ใช่ค่ะรอบพิจารณารอบทบทวน
ค่ะ
UPR ก็ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่นะคะ
มันทุก4 ปีใช่ไหมคะมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วมันก็น่าจะปีหน้า
UPR คืออะไรนะคะ
อะไรนะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
ที่ทุกประเทศเขาจะต้อง report ในเวทีโลก
มัน report ใช่ค่ะในเวทีโลกแต่ว่า พวกเราก็มีการส่งเสียงจาก หมายถึงภาคประชาสังคมหรือองค์กรต่างๆสะท้อนเป็นเอ็กโคหนึ่งด้วยค่ะ ซึ่งเราก็มีการทำงาน ร่วมกันหลายๆเพื่อแบบนำส่งข้อเสนอต่างๆเช่นกันค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น UPR รอบหน้านี้รัฐบาลไทยน่าจะต้องมีคำถามหนักๆต้องตอบเยอะเลย
ใช่ค่ะการบ้านคราวที่แล้วก็ยังทำไม่เสร็จ
<laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องมาคุยกันอีกเรื่องนี้นะ
โอ้ โอ้ค่ะ
ในอันใกล้
โอเคก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่องผู้ลี้ภัยเพิ่มนะคะพี่นุชมีอะไรจะฝากค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ Amnesty มี งานที่น่าสนใจมาก ถ้าอยากจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ นักปกป้องสิทธิ์หรือ เรื่องที่เราคุยกันเรื่องผู้ลี้ภัยต่างๆนะคะ ก็ไปที่งาน Amnesty Be My Guest ที่สีลมซอย 8 ไวท์ไลน์เป็นนิทรรศการนะคะ แล้วก็มีทั้งหนังฉายให้ดู มีทั้ง แสดงดนตรีแล้วก็มีทั้งศิลปินด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆ ก็คือถ้าไม่อยากฟังเรื่องเครียดๆ แล้วก็ออกมาเป็นวิชาการ อันนี้เป็นวิธีการที่ได้รับข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเรื่องสิทธิ์ แต่ว่า สร้างสรรค์สนุกสนานและก็ได้อะไรกลับบ้านด้วยค่ะ อยากจะชวนไป
ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการใต้โต๊ะนักข่าวได้ทั้งบนช่องทาง Spotify และ YouTube นะคะ กด Subscribe กันได้ค่ะ
สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาวแม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวง ดาว